วันนี้คุณนายไอเดียจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการใช้ผงชูรสกับคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นความคิดเห็นและเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณนายไอเดีย ซึ่งทำการทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมีคำแนะนำและมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ คุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยค่ะ การผสมตามสัดส่วนน้ำต่อผงชูรส อยู่ท้ายคลิปนะคะ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องการใช้เลยค่ะ การใช้น้ำผงชูรสเราจะต้องเทน้ำผงชูรสหรือบีบลงไปที่โคนของต้นไม้ เพื่อที่จะให้สัมผัสรากโดยตรงนะคะ ไม่ควรให้ถูกใบนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เกิดประโยชน์แล้วก็จะทำให้ใบเนี่ยเป็นสีแดงได้แล้วก็มีไม่เจริญเติบโตนะคะ 2ก็คือเราต้องใส่ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นช่วงเย็นๆค่ะ พอเรารดแล้วเราก็รดน้ำตามลงไปเลยนะคะ ถ้าจะใส่แบบเป็นผงเราก็โรยลงไปแล้วก็รดน้ำตามทันทีนะคะ แต่ถ้าเราบีบใส่เป็นน้ำเนี่ยเราจะใส่ช่วงไหนก็ได้ แต่เราจะไม่ให้ถูกใบโดนใบของเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือเราจะใส่ต่อเมื่อต้นคุณนายตื่นสายเขาอายุถึงเวลาที่จะออกดอกแล้วนะคะ คือมีตุ่มตาดอกเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใส่ตอนที่ต้นเขายังอ่อนอยู่ ยังไม่ถึงอายุที่จะออกดอกนะคะ เราจะใส่ตอนที่เขามีอายุจะออกดอกแล้วเพื่อที่จะให้เขาออกดอกได้พร้อมกัน ถ้าเราใส่เขาตอนยังอ่อน เขาจะหยุดการเจริญเติบโตไปเลยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผลที่เราผสมในบัวรดน้ำแล้วก็รดลงไปโดนใบของเขานะคะ เขาเป็นต้นโกศลค่ะ ใบเขาร่วงนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าต้นเขายังไม่ตายนะคะ เขามีโอกาสที่จะเกิดใบขึ้นได้อีกค่ะ แต่ใบเขาจะร่วงหมดเลยนะคะ เราก็มาผสมกันเลยนะคะ วิธีผสมค่ะ ใช้น้ำ 1.5 ลิตรนะคะ ผงชูรส 1 ซองใช้ได้ทั้งหมด 5 ครั้ง 5 ขวดนะคะ เราจะใส่อาทิตย์ละ 1 ครั้งค่ะ 1 ขวดต่อน้ำ 1.5 ลิตร เราจะใส่ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เทไป1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับผงชูรสซองละ80กรัม เราจะใช้ได้ถึง5ครั้งนะคะ 5 ขวดด้วยกันค่ะ เราก็เตรียมกระดาษมาเลยนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ลงไปในขวด ง่ายๆไม่หกนะคะ เราก็เทลงไปแบบนี้นะคะ ฝาเราจะเจาะรูไว้เพื่อเราจะได้บีบน้ำจะได้กระจายไปนะคะ เราก็ ปิดฝาให้แน่นแล้วใช้อุ้งมือดันไว้ไม่ให้น้ำหกนะคะ แล้วก็ทำให้ผงชูรสละลายนะคะ ให้ละลายให้ดีเลยนะคะ เอียงเขย่าไปเขย่ามานะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะ คุณนายไอเดีย จะสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆ มีสาระเอามาฝากเพื่อนๆด้วยความจริงใจทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ